นี่ครับเราก็จะมาจับเวลานะครับ อันนี้คือปุ่มปิดนะครับ อันนี้ลบสิบเจ็ดลบสิบแปดนะ เราตั้งไว้ที่ลบยี่สิบนะ เรากดที่เซตตัวนี้นะ ลบยี่สิบแล้วเดี๋ยวพอมันลบยี่สิบปุ๊บเครื่องมันก็จะตัดเราเรากดแล้วเราปล่อยฮะ ปล่อยปุ๊บมันก็จะกลับเป็นอุณหภูมิที่แสดงอยู่บนกระทะตอนนี้คือลบสิบแปดซึ่งเป็นในหน้าถ้าเราเอาปืนวัดนะครับ มันจะลบมากกว่านี้ แต่อันนี้เป็นค่าที่แข็งอยู่ครับ อันนี้ลบสิบเก้าจริงๆหน้ากระทะไปลบยี่สิบสี่แล้วครับ อันนี้คือปุ่มหยุดการทำงานนะครับ อันนี้เป็นปุ่มโวลต์ครับ กินกระแส ซึ่งตอนนี้ก็กินกระแสอยู่ราวๆราวๆห้าแอมป์ไม่ไม่มากเท่าไหร่ พอเวลาเครื่องตัดก็จะไม่กินกระแส เนี่ยตัดแล้วครับ เป๊ะ เรียบร้อยครับ อันนี้ผมเอานมนมสดไอยูยูยูเอชทีครับ นมสดของของทั่วไปอะครับ ไม่มีรสชาติหวานนะ มันก็มันก็ไม่ม้วน แต่ถ้าเราทำหวานมันก็จะม้วนครับ อันนี้เราอบเอาไว้ เราอบเอาไว้มีฝาปิด เนี่ยครับ เดี๋ยวพอเวลามันลดลงมาเดี๋ยวเครื่องก็ทำงานเองครับ แบบนี้ครับ